หนูไม่ได้ตั้งกล้องไลฟ์นานแล้ว แล้ววันนี้นึกอะไรไม่รู้ รู้สึกอยากตั้งกล้อง ทารานทาราราน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ มีคนเรียกแล้ว ทำไมทิ้งกันง่ายจังอะ นอนไม่ห่มผ้าใช่ไหมครับ ปอดบวมเลย เห็นไหมดีนะใส่เซฟก่อน <laughs> ห่มอยู่จ้า สวัสดี 187 คน ฝากพี่คนสรรหาเรียงหาย ฝากเคาะหัวใจให้หน่อยนะคะ เอากดกล้องลงนิดนึง หนูมองไม่เห็นหน้า ควรใส่แว่นไหมอ่ะ พี่ว่าหนูควรใส่แว่นไหม เอาเรื่อง ก็เปิดมาดีครับ ก็เปิดมาสิ มีใจก็เปิดมาดีครับ เคาะใจให้หนูหน่อยได้ไหมล่ะ ตีเลยนะ นิ้วเป็นไร นิ้วล็อกเหรอ เคาะใจให้หนูได้อะ เคาะใจเอาหน้าอกขึ้นก่อน ค่อยใส่ แย่จัง จึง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  สวัสดี แว่นครับ มานี่มา นี่คือการเรียกนะจ๊ะ มือเคาะไม่ถูก เคาะเลย เคาะตรงกลาง เคาะตรงกลาง ตรงกลาง อ๋อ หยอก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  เราเป็นพี่น้องกัน คิดถึงครับ คิดถึงเหมือนกันครับ คิดถึงสุดๆ บาย คุณน้องต้องไปแล้ว เสียใจ พี่ต้นมาเปย์ของขวัญหนูหน่อยสิ ไหนๆ ก็คิดถึงกันแล้วอะ ใช่ปะ ใช่ไหม คิดถึงกันแบบ มาบอกแค่คิดถึงนะ แล้วก็ไป 360 อีหยังเนาะ 360 มันบ่แม่นแนวหนูเลยเด้อเนี่ย ให้ SCS 2หมดแล้ว คือเจ็บคือใจ วัยรุ่นสร้างตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เข้าไปส่องมาแล้วใช้ได้เลยครับ เอ้า ซีมีล่ะ ใช้อะไรดีอ่ะ ใช้ไปซื้อข้าวได้นะ น่ารักไปอีกแบบ อ๋อ แบบใดมาที่นี่นะ เอาไม่รักกันแหละ ทุกทีหนูจะนอนคุยนะ วันนี้หนูนั่งคุยหนูก็งงตัวเองมาก หนูไม่ค่อย ส่วนมากหนูไม่ค่อยนั่งคุยหรอก ส่วนมากจะนอนคุย มันรู้สึกมันสบาย เราก็อย่าไปอะไรเยอะเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ <laughs> อะเฮอะเฮ นอนก็ได้ค่ะไม่ติด แบบคนน่ารัก เอาใจเก่งใช่ไหม เอนเลย ถ้าพี่บอกว่า มั่นใจนะ พี่บอกว่าหนูนอนได้ก็คือหนูนอนเลยนะ โอเค เราไม่ว่ากันเนาะ ไม่ติดนะ โอเค งี้จัง มักสาวเสื้อกล้าม <laughs> หนูใส่ไซส์เดียว มานอนคุยนำกันเด้อ มาเด้อ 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 พี่ไม่คุยกับหนูอะ แล้วหนูจะคุยกับใคร เอาดีๆนะคะ คุยกับหนูหน่อย ถ้าพี่ไม่คุยหนูไม่มีคนคุยด้วยนะเนี่ย พี่แพรวรออนี่ครับ แม่นแล้ว เอื้อยเอง แม่นละจ้า <laughs> เซฟอยู่ มันก็ใส่อยู่ไหม เฮ้ มาแล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> กลัวพี่ไม่เชื่อไง วันนี้จะมารีวิวตุ๊กตานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากเคาะหัวจงหัวใจเชื่ออยู่หรออ๋อโอเค เชื่อก็ดีเลยล่ะ จริงใจจัดใช่ไหม หนูคนซื่อไง หนู นี่ น่ารักไหม หนูชอบสีนี้ ขอบคุณค่ะ พี่ชมตุ๊กตาหรือชมหนู โอ้หนูอยากใส่ฟิลเตอร์ไหม ถอดฟิลเตอร์กับใส่ฟิลเตอร์ไหนน่ารัก ใส่ฟิลเตอร์แล้วกัน โอ้ยนางฟ้าพุ่นเด้ ไม่ต้องมองตุ๊กตาเลยนะ เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจมส์หนูไปดูพี่สาวมาด้วย หนูไม่ได้ไปดูที่สนามแต่หนูดูพี่ในอะไร ใน story ชมหนูใช่ไหม ผู้บ่าวชมเธอสวัสดีค่ะครับธรรมชาติดี อ่ะ กันสวยฮะ หนูขอโทษที่หนูทำให้พี่สับสน หนูกับพี่คือคุยคนละเรื่องเดียวกัน คือหมายถึงว่าหนูเห็นพี่ใน story ที่พี่แชร์นั่นแหละอะเฮะอะเฮะแค่ผมร้องว่าอะเฮะอะเฮะเอง เนาะฟันสวย คือหนูต้องหยีตาเพราะว่า พี่แชร์ว่าอะไร พี่แชร์แบบว่าที่ไปซ้อมไง อ่ะ เราคุยกันเรามาคุยกัน ดัดฟันงามไปอีกแบบอะเฮะอะเฮะหมายถึง หนูหมายถึงพี่ว่า พี่อะไปซ้อม ที่พี่บอกไปซ้อมมวยนะเพิ่งกลับมาถึงเครือเนี่ยมาก ใช่ ผู้บ่าวสนามมวยมีแต่กำยำ หนูอยากไปเบิ่งขอบสนามเลย ฮัลโหล baby ว่าซั่น baby ใสว่าซั่น มาสิ ทำไงเนี่ย มีแต่ผู้บ่าว มักดินี่ ชวนไปเบิ่ง ชวนไปเบิ่งผู้บ่าว เอ้า วันนี้หนูมาเร็วนะเนี่ย 3 ทุ่มหน่อยๆ เอง ทุกทีจะมาดึกกว่านี้ ไปนำแน่ อย่าน้ำลายไหลก็พอ ให้หนูใส่แมสไปด้วย เดี๋ยวเขาเห็นสีหน้า ไปกันในหมดในไลฟ์เน้นเนี่ย 161 คนเนี่ย ไปรถคันเดียวพอไหม เกาะล้อไป เสื้อสีเขียวไปไหน เสื้อสีเขียว อ๋อ ตัวคล้องคอนั่นเหรอ ไม่ได้ใส่แล้ว โดนสั่งห้าม สวัสดีค่ะน้องสมหวัง เงินสั่งได้ เคนน้อย เคน้อย เด็กบ้านนอก สวัสดี สวีดัส เอ้า ไม่มีใครเม้าท์มอยกับเราเลย จะลงแล้วนะ จะลงแล้วนะ หนูว่าหนูจะใส่กล้อง อุ๊ย ของขวัญมาแล้ว มาแล้ว อ๋อ สี่ดอก สวัสดีค่ะ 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 เอ้ย หนูควรปิดไฟไลฟ์ไหม เราควรใส่ไลฟ์ก็ได้มั้ง ไฟมันก็เยอะอยู่แหละ เดี๋ยวหนูปิดไฟก่อน หนูลองปิดนะ ดีไหม ใจคอไม่ดีเลยครับ พี่ไม่ค่อยสบายอะครับ ถ้าหนูปิดไฟไลฟ์มันจะเวิร์กปะ ตัวเสียบเฉยๆ โอเคยัง เปิดไฟละ อันนี้คือแขนตุ๊กตา อ๋อ สวัสดีค่ะน้องเวฟ เจิดจรัส มดกัดร้องไง มดกัดหนึ่งตัว เรา โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันโอ้ย โอ้ย แบบลมเยอะไป โอ้ย <laughs> ก็หาเล่นกันไปนะ เธอนี่นะ นอนไลฟ์สดครับ ตุ๊กตาหนูรู้สึกว่าหัวมันจะบี้นะ ขอแบบรอบแรกใหม่ <laughs> มีดบาดเนี่ยมันแสบไง เออนะ ใช่ไหม ใช่ปะล่ะ ใช่อยู่แล้ว แป๊บหนึ่ง หนูอะจัดคือจะเอาน้องอะนอนแล้วหนูก็จะนอน หนูต้องถ่างขาน้องออกก่อน แล้วก็คือมันเตลิดเลยไปข้างหน้าเลย หนุนเลย รอฟังเสียงโอย <laughs> ติดตามแล้วครับ วาสนาใคร หนูอาจจะเวรกรรมไผน้อสิได้อีหลา รอฟังเสียงโอยไม่ได้ <laughs> ขอบคุณหัวใจ